สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ทริปนี้นะครับผมเราจะไปกันที่สระบุรีแล้วก็เขาใหญ่นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของทริปนี้เนี่ยจุดประสงค์หลักเลยเนี่ยก็คือเราจะมาเชงเม้งนะครับ ก็เดือนที่เรามาเนี่ยก็เป็นเดือน มีนาเนาะซึ่งอากาศบ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดือนมีนาเนี่ยร้อนมากนะไม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเชงเม้งต้องเป็นเดือนมีนา ก็เลยมีความสงสัยอย่างเงี้ยมาตลอดนะครับว่าเพราะอะไรนะครับก็เลยได้ knowledge มาอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเป็นที่เมืองจีนนะตอนนี้เนี่ยคือก็เป็นยังเป็นหน้าหนาวอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับหนาวจัดนะครับ ก็คืออากาศกำลังสบายๆอ่ะพูดง่ายๆเหมาะแก่การไป เชงเม้งนะครับ ไป เยี่ยมหลุมบรรพหลุมศพบรรพบุรุษนะครับผมที่อากาศไม่ได้ร้อนเหมือนเมืองไทยนะครับแต่ว่าเมืองไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันร้อนมาก ก็เลยทำให้คลายข้อสงสัยได้นะครับว่า ทำไมถึงต้องมาเดือนเดือนนี้กันนะครับผมแต่ว่าผมก็เห็นนะครับว่ามีบางครอบครัวนี่เขาก็ไม่ได้ถือว่าวันเชงเม้งเนี่ยต้องตรงนะครับ คือขอแค่ฤกษ์สะดวกนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยก็ฉันอยากเชงเม้งตั้งแต่ต้นปีอ่ะอากาศมันไม่ร้อนตั้งแต่เดือนมกราเลยอะไรเงี้ยก็ก็เป็นได้ขึ้นกับแต่ละครอบครัวแล้วกันนะครับ ผมมองว่ายุคใหม่ๆ ยุคสมัยใหม่นะครับ เราฤกษ์สะดวกเนี่ยน่าจะสำคัญกับเรา มากกว่านะครับ ส่งผลให้นะครับผมเป็นผลพลอยได้จากการมาทริปเชงเม้งเนี่ยเราก็เลยหาที่พักแบบเร่งด่วนปุบปับนะครับผมก็เลยได้ที่เขาใหญ่นะตอนแรกเนี่ยตั้งใจว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นแค่ one day trip นะครับ แต่ว่ามันขยายออกไปแล้วกลายเป็น สองวันหนึ่งคืนนะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับในทริปนี้ ก็เราเสร็จจากเชงเม้งนะครับผมอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนเช้าเพราะว่าเพื่อหลีกหนีความร้อนนะครับ จากแสงแดดเนี่ยก็ถือว่าภารกิจหลักของทริปนี้เนี่ย เสร็จสิ้นนะฮะอ่ะทีนี้เนี่ยเป็นภารกิจเสริมและที่เป็น option มา จุดแรกที่เรามาแวะกันนะครับผมก็คือที่วัดแก่งคอยนะครับ ทีนี้เนี่ยเขามีถ้ำที่ชื่อว่าถ้ำนาคานะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แต่ว่าเป็นถ้ำที่น่าจะเข้าใจว่าน่าเป็นฝีมือมนุษย์สร้าง ก็กระโดด vlog กันมาอีกแล้วนะครับ จากถ้ำนาคานะครับผมที่วัดแก่งคอยนะครับสระบุรีนะก็เป็นไปตามคลิปที่เห็นนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้าตัวถ้ำนาคาเนี่ย มีความคล้ายคลึงกับถ้ำอีกที่หนึ่งที่ผมไปนะครับ ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะแต่ว่าผมจำไม่ได้ชื่อไม่ได้เดี๋ยวพยายามจะหาแล้วก็ขึ้นชื่อไว้ด้านล่างแล้วกันดังนั้นนะครับผมเราก็แวะไปทานข้าวคือตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะไปแวะทานส้มตำที่ร้านหนึ่งก่อนนะครับ แต่ว่าไม่รู้วันอะไรวันที่เรามาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์แต่ร้านปิดนะครับ เราก็เลยต้องไป option สองนะครับ ไปอีกร้านหนึ่งชื่อว่าอีสานโอชานะครับ หลังจากรับประทานอีสานโอชาเสร็จนะครับผมเราก็รับประทานไปหลายอย่างนะ ราคาไม่แรงนะครับ เราก็ให้ถือว่าเยอะมากนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรา warp กันมาอยู่ที่ Dusit D2 แล้วเช็คอินตอนบ่ายสองพอดีเป๊ะเลยนะครับ จากที่ร้านอาหารแล้วขับมาเรื่อยๆนะครับ แวะปั๊มน้ำมันแวะอะไรตามทางมาเรื่อยๆนะ ก็มาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสองพอดีนะ เดี๋ยวถ่าย insert ห้องพักให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกัน ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับผมวันนี้เนี่ยเขาจะมีแผ่น กิจกรรมเนี่ยในที่พักเอาไว้ให้นะครับ คือก็มีในส่วนของฟรีนะครับผมก็เป็นพวกกรงสัตว์อะไรต่างๆนะครับที่ที่เขามีอยู่นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะดินเนอร์นะครับ หรือว่าปิกนิกเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของกิจกรรมให้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของ หมูกระทะนะครับ ชุดหมูกระทะให้ก็คือเขาจะจัดเต็นท์เนี่ยให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะจองกับทางโรงแรมเขาได้นะฮะหรือว่าจะเป็น romantic dinner นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ มี happy hour นะครับ เครื่องดื่มเนี่ยก็คือหนึ่งฟรีหนึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ หรือว่าใครเนี่ยช่วงบ่ายๆนะครับ ถ้าอากาศดีๆเนี่ยเขาจะมีจัดเซตปิกนิกให้ด้วยนะครับ ตรงนี้อ่ะก็สามารถถ่ายรูปสวยๆตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมสัตว์ตรงนี้ซะหน่อยเนาะว่าจะเป็นไงบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าไอตัวผมก็ดูรีวิวมานะ ไม่รู้ว่าเจ้าตัวสีน้ำตาลเนี่ย กับสีขาวตรงเนี้ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นอาบาก้านะครับผมนะว่าจะยังอยู่หรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูกัน เช้านี้เป็นเช้าวันที่สองแล้วนะครับของการเดินทาง เมื่อวานหลังจากเข้าที่พักนะครับ เราก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เดินแค่เดินสำรวจภายในที่พักนะครับว่ามีอะไรอยู่บ้าง ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกนะครับ activity ของเขาเนี่ยก็มีให้ทำหลากหลายอย่างนะในที่พัก แต่เนื่องด้วยว่าเดือนที่เรามาเนี่ยเป็นเดือนมีนานะครับ อากาศเนี่ยค่อนข้างร้อน เราก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วก็พักผ่อนอยู่ในห้องนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเราออกไปทานข้าวนะครับ ซึ่งร้านที่เราเลือกทานเนี่ยก็คือเป็นร้านหมูกระทะ คือจริงๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นนะว่าต้องทานหมูกระทะที่เขาใหญ่นะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเออมาเขาใหญ่เนี่ยก็ลองทานหมูกระทะซะหน่อย แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครมาหน้าหน้าหน้าหนาวนะครับฤดูหนาวเนี่ยการนั่งทานหมูกระทะเนี่ยในอากาศเย็นๆหรือว่าในที่พักเนี่ยผมมองว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะอืมแต่เราเนี่ยเลือกที่จะไปทานข้างนอกนะครับ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเหมือนกันนะ อันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ก็หมูกระทะที่เราไปทานนะครับ ชื่อว่าหมูกระทะป้าติ่งนะครับป้าป้าติ่งหมูกระทะเขาใหญ่อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แน่นๆเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน นะหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับเข้าที่พักแล้วก็พักผ่อนนะครับไม่ได้ไปไหนเนื่องจากว่าเมื่อเมื่อวานเนี่ยเราค่อนข้างตื่นเช้านะครับออกมาจากกรุงเทพเนี่ยน่าสักประมาณก่อนหกโมงเช้าอีกนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเช้ามากนะฮะอย่างที่บอกก็คือเราพยายามหลีกเลี่ยงอากาศร้อนก็ในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สองแล้วเดี๋ยวเราจะไป ทานข้าวนะในที่พักกันราคาที่เราจองเนี่ยเขาจะ include เจ้าตัวอาหารเช้าไว้ให้ด้วยโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารเช้านะครับที่ห้องอาหารที่โรงแรมดุสิต ก็สำหรับอาหารเช้านะครับผมก็จะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเป็นโรงแรมเชนเนี่ยเขาจะค่อนข้างจัดเต็มนะครับในเรื่องของอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจัดเต็มเรื่องอาหารเช้านะครับแนะนำว่ามาพักโรงแรมเชนอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าโรงแรมอื่นไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับที่ดีกว่านะอย่างที่นี่เนี่ยเขาก็มีทั้งโคคัสนะครับมีกับข้าวให้นะครับผมมีพวกไข่ชนิดต่างๆเนี่ยให้เลือกซึ่งที่นี่เนี่ยเขาทำไข่แบบสดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ดาวออมเล็ตอะไรต่างๆนะมีให้เลือกหลากหลายเมนูนะครับรวมไปถึงมีก๋วยเตี๋ยวหมูให้รับประทานกันด้วยก็วันนี้นะครับผมเป็นวันจันทร์นะครับผมก็เลยคนอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับก็สำหรับที่พักนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็จะ move ออกแล้วขณะนี้เนี่ยเราขอ check out late นะครับซึ่งเขาให้ check out late นะครับเนื่องจากว่าเนี่ยวันจันทร์นะครับผมก็เลยสามารถที่จะ check out late ได้เนื่องจากว่าห้องเนี่ยไม่มีใครใช้งานต่อนะครับแต่ว่าเขาให้ถึงแค่ประมาณบ่ายโมงนะขณะนี้เนี่ยเวลาประมาณเที่ยงนิดๆแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกเข้ามาช่วยยกกระเป๋านะครับแล้วก็ทำการ check out โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันร้านข้าวตอนเที่ยงก็โอเคครับ จากที่พักนะครับผมเราก็ เลือกที่จะมาทานที่ร้านครัวบ้านเราเองเขาใหญ่นะครับคือทริปนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะหาร้านอาหารนะครับที่เป็น กึ่งกึ่ง local นิดนึงนะครับเป็นร้านอาหารที่ มีรีวิวค่อนข้างเยอะใน Google Map นะครับผมแล้วก็รีวิวเนี่ยออกไปในทิศทางที่ดีนะเราก็เลยเลือกที่จะมาทานร้านนี้นะฮะซึ่งต้องบอกว่าอาหารเนี่ย รอนานมากคือขนาดว่าตอนที่เรามาเนี่ยมีมีโต๊ะใหญ่อยู่ประมาณสองโต๊ะนะครับ เรามาถึงเนี่ยใช้เวลารออาหารเนี่ยอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้แต่ว่าอาหารเนี่ยคุ้มค่าการรอคอยนะครับก็คืออร่อยทุกอย่างนะร้านนี้เนี่ย มาซ้ำได้อีกแน่นอนครับสำหรับร้านนี้ และแน่นอนครับเรากินของคาวแล้วเราก็ต้องทานต่อด้วยของหวานนะเดี๋ยวเราไปรับประทานร้านของหวานกันนะครับซึ่งจะเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง ก็โอเคครับจากร้านอาหารนะครับผมเราก็เลือกที่มาทานร้านของหวานนะครับและอย่างที่เราบอกก็คือเรา search หาร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะครับว่าเราก็เจอร้านนี้ ซึ่งพอจะพูดอัดคลิปเนี่ยเราลืมตลอดเลยครับว่ามันคือร้านอะไรนะ เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้ละกัน ก็สำหรับร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่แบบไม่ได้อยู่ติดถนนเส้นหลักนะครับ แต่ว่าจะเป็นเส้นที่แบบย่อยเข้าไป แต่ก็ไม่ได้ไกลจากถนนหลักมากนะฮะ คือถ้าเกิดว่าใครที่มาที่เนี่ยแนะนำให้ขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ เพราะว่าคุณจะเห็นว่าร้านเขาเนี่ย ร้านซึ่งร้านของหวานเนี่ยเขาขายข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยค่อนข้างเป็นหลักนะครับ แล้วก็แนะนำให้ขึ้นไปที่ชั้นสองเพราะว่าถ้าคุณเห็นวิวทั้งจากเอ่อคุณเห็นวิวชั้นสองเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาเนี่ยปลูกเป็นสวนมะม่วงเนี่ยเต็มทางด้านหลังเลยนะครับ ต้องบอกว่ามิววิวดีมากๆ แล้วเขาก็จัดร้านได้ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นเหมาะกับการมาถ่ายรูปด้วยนะครับ อันนี้ ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงผมมองว่า เขาก็ทำมาได้ดีนะครับ มีไอติมมะม่วงด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะ ก็โอเค เดี๋ยวเราน่าจะมุ่งหน้าไปแวะที่ไหนสักที่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับกรุงเทพกัน